การตกปลากดเหลืองแบบทุ่นลอย หน้าฝนถือเป็นฤดูกาลการตกปลากดเหลืองที่ได้รับความนิยมมากที่สุด ไปตรงไหนก็จะพบเจอเซียนปลากดนั่งบ้างยืนบ้างตามแหล่งหมายธรรมชาติต่างๆ ทั้งหน้าฝาย หน้าท่อ สะพาน ลำห้วย ลำคลอง ริมฝั่งแม่น้ำ ทั้งกลางวันและกลางคืน ซึ่งโดยส่วนมากก็จะเป็นการตกรูปแบบยอดนิยม คือการตกแบบหน้าดิน ด้วยเหยื่อหมักสูตรเด็ดต่างๆ ซึ่งก็ได้ผลงานแตกต่างกันไป โดยรูปแบบการตกปลากดเหลืองอีกรูปแบบหนึ่งที่มักถูกมองข้ามไปก็คือการตกแบบทุ่นลอย การตกปลากดในรูปแบบนี้นั้นเหมาะกับแหล่งหมายที่น้ำนิ่ง น้ำไหลเอื่อย ไม่แรงมากเกินไป และเหมาะมากกับการขี่รถขี่เรือ เลาะไปตามแหล่งหมายหรือริมฝั่งที่คาดว่ามีตัวปลากดได้อย่างสะดวกสบาย โดยในช่วงน้ำหลากหรือน้ำขึ้นมาใหม่ๆ ปลาอาจจะยังไม่ค่อยกินเหยื่อ เพราะมันมุ่งมั่นทวนน้ำขึ้นไปเพื่อผสมพันธุ์ อาจรอหลังจากนี้ไปสัก สองสาม วัน อันนี้ก็ลองเช็คหมายเองในแต่ละแหล่งหมายก่อนที่เราจะตกนะครับ หมายตกปลากด หมายที่เหมาะสมกับการตกรูปแบบนี้นั้นก็จะเป็นแหล่งหมายที่น้ำนิ่ง น้ำไหลเอื่อย หรือน้ำไหลไม่แรงเกินไป เช่นหน้าฝาย ตามมุม ตามริมฝั่งริมแม่น้ำ ตามข้างปากท่อ คลองน้ำ ร่องน้ำต่างๆ รวมไปถึงหมายที่อุปสรรคใต้น้ำเยอะ พวกกิ่งไม้ตอไม้ โขดหิน การตกทุ่นลอยก็จะมีโอกาสได้ตัวมากกว่าหน้าดิน ที่มีโอกาสติดอุปสรรคใต้น้ำได้มากกว่า อุปกรณ์ อุปกรณ์ที่ใช้ในการตกแบบนี้ก็คือ คันจะใช้คันชิงหลิว คันไม้ไผ่ หรือคันรอกตกแบบสปิวก็ได้ ความยาวก็เลือกตามระยะทรงเหยื่อและความสะดวกคล่องตัวของตัวเองเป็นหลัก โดยมากก็จะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดถึงสิบ ฟุต สายเอ็นก็ดูแหล่งหมายที่ใช้เป็นหลักว่าอุปสรรคใต้น้ำมากน้อยเพียงใด ก็ประมาณ สิบถึงยี่สิบ ปอนด์ หรือจะใช้สาย พี อี ก็ได้ ทุ่นลอยเลือกตามความชอบ ทุ่นแบบชิงหลิว สปิว ทุ่นโฟม หรือทุ่นจากรองเท้าแตะก็ได้หมดขอแค่พยุงเหยื่อพยุงตะกั่วได้ไหวและเรามองเห็นได้ชัดเจน หรือหากตกกลางคืนก็เลือกใช้ทุ่นที่สามารถเสียบแท่งเรืองแสงหรือแท่งฟอสฟอรัสได้ โดยขนาดทุ่นหรือรูปทรงทุ่นนั้น ทุ่นเล็กเรียวจะเหมาะกับน้ำนิ่งน้ำไหลเอื่อย ทุ่นใหญ่ก็เหมาะกับน้ำที่ไหล หรือน้ำไม่นิ่งน้ำเป็นคลื่นตะกัวก็ใช้น้ำหนักให้เหมาะสมกับสภาพการไหลของน้ำและขนาดทุ่นที่จะพยุงได้ไหว โดยมากก็จะอยู่ราว หนึ่งถึงห้า กรัมลูกหมุนขนาดประมาณเบอร์สอง สี่ หก สายหน้าหากแหล่งหมายอุปสรรคเยอะติดบ่อย ก็ใช้สายเล็กกว่าสายเมนจะได้ดึงขาดได้ ยาวประมาณ สิบถึงสิบห้า เซนติเมตร หรือประมาณ หนึ่ง คืบ ตาเบ็ดก็เลือกตามไซส์ปลาในแต่ละแหล่งหมายที่เราตก ปลาเล็กก็ใช้เบ็ดตัวเล็ก ปลาใหญ่ก็ใช้เบ็ดตัวใหญ่ พอจะอยู่ที่ประมาณเบอร์ หกถึงสิบสอง เหยื่อ เหยื่อที่นิยมใช้ในการตกแบบทุ่นลอยนี้นั้นก็ไม่ได้ต่างจากการตกแบบหน้าดินมากนัก เช่นเหยื่อหมัก หมามหมัก ตับหมัก ตับสดผสมเลือดเป็นต้น ส่วนการอ่อยนั้นก็อยู่ที่แหล่งหมาย หากเป็นหมายหน้าฝายหน้าท่อก็มักจะนิยมอ่อยกันด้วยโครงไก่ผสมเลือด หรืออาจจะสาดแต่เลือดเป็นระยะระยะ แต่แหล่งหมายคลองน้ำร่องน้ำที่ย้ายที่บ่อยๆ มักจะไม่อ่อย แต่จะใช้เหยื่อผสมเลือด อย่างเช่น พวกตับหมักหรือตับสดหมามหมักหมามสดผสมเลือด ซึ่งการใช้เลือดก็เพื่อเป็นการอ่อยไปในตัวนั่นเอง แนวทางการตก แนวทางการตกปลากดทุ่นลอยนี้นั้น เมื่อได้จุดที่เหมาะสมและหย่อนเบ็ดลงไปแล้ว ก็ให้ไล่ระดับทุ่น โดยระดับที่ปลากินก็จะแตกต่างกันไปในแต่ละแหล่งหมาย เช่น ตะกั่วติดพื้น เหยื่อนอนกองพื้น ตะกั่วลอยจากพื้น เหยื่อติดพื้น ตะกั่วลอยจากพื้น เหยื่อลอยจากพื้น ซึ่งไล่ระดับจนปลาเข้ากินดี ถ้าน้ำนิ่งโดยมากเหยื่อจะลอยจากพื้น ส่วนน้ำไหลเอื่อย เหยื่อและตะกั่วจะติดพื้น ค่อยๆไหลไปตามกระแสน้ำ หากหมายอุปสรรคใต้น้ำเยอะ เช่นโขดหิน ตอไม้ หญ้า ก็ให้ตั้งทุ่นให้เหยื่อสูงกว่าอุปสรรคเหล่านั้น จากนั้นเทคนิคอีกอย่างก็คือ จะใช้ปลายคันเคาะน้ำหรือตีน้ำให้เกิดเสียงดัง การเคาะน้ำเหมือนเป็นการเรียกเร้าให้ปลาสนใจ อยากรู้อยากเห็น หรือคิดว่ามีเหยื่อร่วงหล่นลงมา ก็จะเข้ามาดูเหยื่อ เมื่อเห็นเหยื่อก็จะซัดเข้าปากไป การกินเหยื่อหากเป็นปลากดมีไซส์จะกินแล้วดึงจม หากเป็นปลาเล็กปลาขยงหรือกดตัวเล็กก็จะต่อทีทีหรือลากยาวก็วัดขึ้นมาได้เลย ในส่วนของการตกปลากลางคืนด้วยทุ่นลอยก็ใช้ได้ดีเช่นกัน แต่ต้องเสียบแท่งฟอสฟอรัสเรืองแสงในการดูทุ่น โดยเปอร์เซ็นต์การเข้าของปลานั้น กลางคืนจะเข้าดีกว่า ซึ่งอันนี้ก็อาจจะขึ้นอยู่กับห้วงเวลานั้นด้วยว่าปลาเข้าหรือไม่เข้าด้วยนะครับครับเหล่านี้ก็เป็นแนวทางเบื้องต้นสำหรับนานาที่อยากลองตกปลากดแบบทุ่นลอย ก็นำไปปรับประยุกต์ใช้ให้เหมาะสมกับตัวเองกันได้เลยนะครับ ก่อนจากกันขอฝากร้านไทบ้านฟิชชิ่ง ร้านจำหน่ายขายเหยื่อปลอม และอุปกรณ์ตกปลาต่างๆ ทั้งปลีกและส่ง ทางเพจ Facebook Lazada Shopee และ TikTok อย่าลืมกดถูกใจ กดติดตาม และเข้าไปเลือกชมกันได้นะครับ สวัสดีครับ